รีโนเวทใหม่ครับ รีโนเวทใหม่ กระทิงมันทำ มาชนล้มแตก เสา เรียบร้อย เสาเรียบร้อย กระทิงมาชนครับเนี่ยจะหาว่า พังเลย พังผึ้งหนีไปเลย มารีโนเวทใหม่ เดี๋ยวจะหาว่าโม้อีก ทำเรียบร้อย เดี๋ยวจะไปฝัง ไปตั้งไม่ใช่ฝังไปตั้ง อันนี้ครับ ฝังเรียบร้อยนะ ฝังเรียบร้อยแล้วรัดเชือก คล้อง เพื่อความแข็งแรง แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเวียนหัว เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย เดี๋ยวน้ำมันชีโร่มาใส่ ยังอยู่เว้ย ยังอยู่ยังอยู่ ยังไม่ไปไหน เรียบร้อย ทำเลดีมาก ดูกล่องนี้ดิ ยังเข้าอยู่นะ ยังไม่หนี พยุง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  ลัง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  ตะเคียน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  มาข้าโมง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  แดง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  รัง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  ตะเคียนตะเคียนทองตะเคียนทองตะเคียนทอง งามงามอย่างนี้ ตะเคียนทองตะเคียนทองตะเคียนทอง ลัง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  แดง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  แดงแดงกับต้นคูน ปลูกมั่วไปเลย ยางนาคู่ยางนาคู่ยางนาคู่ ในสถานการณ์ความแห้งแล้ง แค่นี้ก่อนครับ ตะวันกำลังตกดินแล้วสวัสดี